สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ นี่ อยู่กับ ช่องอ่อนคำชาแนลนะครับท่านน้องท่านผู้ชม นี่ มาพบกับ เป็นวัตถุมงคลนะท่านผู้ชม เป็นเหรียญหลวงพ่อวิชัยนะครับเป็นเกจิ ของ จังหวัดชัยนาทบ้านเรานะครับท่านผู้ชม เป็นสาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อกลวยนะครับท่านผู้ชมเป็นสายใกล้เคียงกันแบบเป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อนะครับท่านผู้ชม วันนี้ มาพบกับ ช่อง YouTube อ่อนคำ Channel นะพี่น้อง นี่อ่อนคำ Channel ก็มีวัตถุมงคลให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน นี่ ตอนนี้ วัตถุมงคลท่านหลวงพ่อกำลังร้อนแรงมากนะท่านผู้ชมนะ เป็นที่ต้องการลูกศิษย์ของทั้งลูกศิษย์ลูกหานะครับตอนนี้ นี่ อ่อนคำ Channel ก็มีโอกาสนะท่านผู้ชม ได้วัตถุมงคลมา1เหรียญนะท่านผู้ชมนะ เป็นรุ่นแรงๆเราไม่ได้นะท่านผู้ชมนะตอนนี้ราคาไปไกลมากเลย จับไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ราคาไปเร็วมากนะท่านผู้ชมนะเป็นรุ่นห่วงเชื่อมกับ มนต์พระกานะท่านผู้ชมตอนนี้ราคาแรงมากเลย ตอนนี้อ่อนคำ Channel ก็ยังไม่มีโอกาสได้นำมานำเสนอนะท่านผู้ชมก็ วันนี้ก็มีโอกาสได้นำเสนอเป็นเหรียญ เสมารุ่นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะรุ่นแรกนะท่านผู้ชมนะรุ่นแรก ปี 2564 นะท่านผู้ชม ปี 2564 นะท่านผู้ชม เป็นเหรียญเสมา เป็นเหรียญเสมานะครับท่านผู้ชม เสมา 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 อะไรเอ่ย เก้าห้องอะไรนะเก้าห้อง ของขวัญอะไรเนี่ยท่านผู้ชมนะ เป็น เหรียญปี64นะท่านผู้ชมนะ ก็นี่เป็นเนื้ออัปปาก้านะท่านผู้ชมนะ เนื้ออัปปาก้าสร้าง 1,000 เหรียญนะท่านผู้ชมนะปาก้า 1,000 เหรียญ ไตรมาสปี64นะท่านผู้ชมนะ ข้อปลุกเสก แล้วก็มีเนื้อทองคำนะครับท่านผู้ชมเนื้อทองคำก็ สร้างตามสั่งจองนะท่านผู้ชมนะ ที่ผมได้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนี่ก็คือเป็น เนื้ออัปปาก้านะท่านผู้ชมนะอัปปาก้า มี 1,000 เหรียญนะท่านผู้ชมนะ 1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อที่ เหรียญเสมานะท่านผู้ชมนะ รุ่นแรก เป็นรุ่นแรกเหรียญเสมา หลังสิงนะท่านผู้ชมนะ เป็นหลังสิง สวยเลยนะท่านผู้ชมนะผมเห็นแล้วผมถูกใจนะสวยนะท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้อ่อนคำชาแนลก็มีโอกาส ได้นำวัตถุมงคลหลวงพ่อของพ่อวิชัยนะครับ อวิตโกนะครับของวัดหัวเด่นนะท่านผู้ชมนะเป็นวัดหัวเด่น ใกล้เคียงกับวัดหลวงพ่อกลวยนะครับอยู่ตรงข้ามกัน นี่เป็นโค้ด1314นะท่านผู้ชมนะ เป็นเหรียญดีเหรียญสวยมากนะท่านผู้ชมนะ นี่สีเดิมนะท่านผู้ชมนะ อ่อนคำชาแนลก็มีโอกาสนะท่านผู้ชม ได้มา ให้ท่านผู้ชมได้ศึกษาความรู้กันเป็นเหรียญเสมา รุ่นแรก หลังสิงห์นะครับท่านผู้ชมนะ หลังสิงห์ ตั้งจำนวนไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะจำนวนไม่เยอะ นี่เป็นอัลปาก้า 1,000 เหรียญแล้วก็มีเหรียญเนื้อทองคำเนื้อทองแดง ก็ ปริมาณไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะ แล้วหลวงพ่อท่าน ของหลวงพ่อท่านจะรันเลขทุกลูกเลขนะท่านผู้ชมนะการันตีได้ว่ารันเลขทุกเบอร์นะท่านผู้ชมนะ รันเลขทุกเบอร์นะครับ นี่ก็เป็น เกจิอีกรุ่นหนึ่งนะท่านผู้ชมนะที่ อ่อนคำชาแนลได้มานะท่านผู้ชมให้พี่น้องได้รับชมกัน สวยมากท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็นรุ่นปี64นะท่านผู้ชมนะ รุ่นตอนรุ่นแรงๆตอนนี้เราจับไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ เรายังหา เรามีโอกาสได้มาเราจะมาลง ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเป็นเหรียญ ห่วงเชื่อมปี66กับ เหรียญมนต์พระการนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ราคาไป ริบลิ่วเลยท่านผู้ชมนะ ไปไกลมากอ่อนคำชาแนลก็ไม่มีโอกาส ได้ มาให้ดูกัน นี่ก็ได้มาบ้านๆมา เหรียญนะครับเป็นเหรียญเสมารุ่นแรกนะรุ่นนี้ก็น่าเก็บท่านผู้ชม น่าเก็บเลยผมคิดว่าน่าเก็บเลยล่ะ สวยมาก น่าจะเป็นเขียนว่าหลวงพ่อวิชัยนะท่านผู้ชมนะ ด้านหลังก็จะเป็นสิงห์นะท่านผู้ชมนะ เป็นสิงห์มี number วัดหัวเด่น ด้านล่างก็จะเขียนว่าไตรมาสนะครับไตรมาสปี64นะท่านผู้ชมนะ เขียนสวยมากท่านผู้ชม สวยจริงๆ ชื่อเต็มๆเขาท่านผู้ชมนะ ชื่อเต็มๆชื่อเต็มๆจะเป็นเหรียญเสมา หลังสิงห์นะครับท่านผู้ชมนะ หลังสิงห์ แก้วขวัญ นะครับท่านผู้ชมชื่อเต็มๆผมอ่านไม่ถูกไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่นอนกล่องนะท่านผู้ชม เป็นเหรียญปี64ท่านผู้ชมนะ สวยมากสวยมาก สวยจริงๆนะท่านผู้ชมนะ ที่อ่อนคำชาแนลก็ได้มีโอกาสนะท่านผู้ชม ให้ผู้ชมได้เห็นของแท้กันนะท่านผู้ชมนะ มีของแท้กัน ก็ ทางหลวงพ่อ สร้างไม่เยอะนะครับรุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะครับรุ่นนี้ก็น่าเก็บนะท่านผู้ชม เป็นอีกรุ่นนะที่น่าเก็บนะท่านผู้ชม อ่อนคำชาแนลก็มาให้พี่น้องได้รับชมกัน เดี๋ยวอ่อนคำชาแนลได้ เหรียญรุ่นหนึ่งมากับเหรียญเสมามา อ่อนคำชาแนลจะมาลง แบ่งปันความรู้ในช่องทาง YouTube อ่อนคำชาแนลให้พี่น้องได้รับชมกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มารับชมจนจบคลิปนะครับเป็นวิชาความรู้นะฮะของ เหรียญหลวงพ่อวิชัยนะครับวัดหัวเด่นนะครับ ใกล้ๆบ้านอ่อนคำชาแนลเนี่ยครับใกล้ๆกัน ใกล้ๆอ่อนคำชาแนลอยู่ไม่ไกลจาก วัดหลวงพ่อมากนะไม่ไกลจากวัดหลวงพ่อกวยนะครับ วัดหลวงพ่อก็อยู่ใกล้ๆกันนะอยู่ตรงข้ามกันใกล้ๆกันนะครับ พ่อวิชัยกับวัดหลวงพ่อกวย ก็อ่อนคำชาแนลก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับนี่เป็นเหรียญแท้นะท่านผู้ชมให้ผู้ชมได้รับชมกันเป็นเหรียญแท้นะครับอ่อนคำชาแนลไม่ปล่อยนะครับเหรียญนี้ไม่ได้เปิดนะครับ ก็เป็นมาให้เป็นความรู้นะท่านผู้ชม ให้ผู้ชมได้รับชมกัน เป็นเหรียญแท้จากอีกเหรียญหนึ่งครับท่านผู้ชม ที่น่าสะสมและน่าเก็บ นี่ราคาไปไกลริบลิ่วเลยท่านผู้ชมนะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมจนจบคลิปนะครับ คลิปหน้าต่อไปเราถ้าเราได้เหรียญดีๆมาเราจะลงให้ท่านพี่น้องได้ชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ